นี่ครับบรรยากาศออกมาเลาะยิงหนูอีกแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวให้เจอกับนายพรานขั้นเทพก่อน หันหน้าไฟหนีได้ไหมล่ะ เออ
ใช่เพิ่นเห็นได้ปอบ
แนะนำตัวไป
ครับหนุ่มลานมันครับหนุ่ม
นี่
หนุ่มลานมันครับพรานบ้านนอก
ลานมัน พานมันนอกครับ
ปืนสวยครับมื้อนี้
อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์
เอานี่ยิงอีหลีบ่อยู่นี่
เอานี่ยิ่งนะครับมื่อนี้ข้างหลังพี่เป็นบ่วงครับเป็นบ่วง
โอ้ ใส่ไปแล้วแม่นบ่บ่วงนี่คือไปใส่สดเลย
ถ้าเราไปใส่อยู่ครับ <laughs> ใส่สดๆเลยครับ
นี่ครับบรรยากาศอยู่อั่นเถียงนาอั่น
เดี๋ยวเราบ่เห็นกูดอกเพิ่นว่าเพิ่นอยู่เมื่อ
นี่นี่ครับ ผู้ใดก่อนนี่เหี่ยว หนุ่มลายไทยอยู่บ่นี่
หนุ่มลายไทยอยู่
หนุ่มลายไทยครับ เจอกันอีกแล้วครับมื้อนี้
ลายอันมังกรลายอันขี่กั้งเกือเต้อ๋ออ๋อไปจังซี่บ่ฮะ
หันหน้าหม้อหนีแหมล่ะบ่เห็นหน้า หันไปเบิดหน้าเลยบ่อยู่นี่
ฮะ
ลายมังกร
สุดยอดครับมื้อนี้
เรามังกรผู้มีเกียรติมาทุ่มหนึ่ง
หลังจากปีใหม่นะครับสิมากินปีใหม่นำกันมื้อนี้แหละครับ
อ๋อมังกรบ่มีเกียรติ
นี่นะครับออกมา
โอ้ปีกายนี่เป็นปีเก่าเนาะเออ
แม่นนี่ล่ะปีใหม่แล้วบรรยากาศ ต้องรอให้ครบทุกกลุ่มครับ อยู่นำกันรักแพงกัน
ก็บ่พากันอยู่ก็บ่ดีปิ้งหนูถ่าเขา
ครับ นี่ครับกองไฟเดิมครับ แล้วก็นี่ครับต้อนรับน้องออฟครับ
เดี๋ยวจะเกียร์แล้ว
บ่าวสามบ่ครับ
สาวสามอ๋อเนาะครับ
วันนี้มาเล่นน้ำอ้าย Luk Esan นะครับ
ครับ
ส่วนมายิงหนู
หนุ่มลายไทยเลาแม่นเพิ่นมีสำรองแล้ว
มีสำรองแล้วครับ สำรองแล้ว
หนุ่มลายไทยเลาได้สองตัวแล้วเพิ่นว่า
บ่อดแล้ว
สุดยอดมาก เดี๋ยวเราสิครัวท่า
ครับ
เครื่องดื่มเราเดะ เอามาแหมมาฝากอ้ายเลาแหม เอามาโชว์หน่อยแหม มาทุกอย่างเลยน่ะเทิงผักเทิงอั่นเหล้า ถือแต่ผักกับเหล้ามาครับมื้อนี้ <laughs>
มันเป็นหนูแล้วครับครับเราเสบียงมาพร้อมครับ
เออ อืม ต้องแบบนี้แหละครับ
พักอุ่นใจครับ
เพิ่นท้วงแล้วเมื่อกี้นี่สิเอาผักมาลวกบ่เพิ่นว่า บักแตงก็มีเดะนะ
พร้อมครับ
เออ โอเคครับผม เดี๋ยวเพิ่นสิออกล่ากันอีกอยู่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนนี่ อันนี้น้องชายหนุ่มลายไทยครับนี่
ลายพรางบ่
เออ น้องข้อน้องข้อ
กลับบ้านกันครับมื้อนี้
ผู้ใดซ้อนท้ายน่ะ ฮะ
อันนี้อันอันเมียครับ
โอ้ เกือบถูกตบมึงงานว่าเมีย <laughs> เขา เขาง้างมือแล้วงานเว้าทันซื่อๆเออ นี่ครับต้องขอ
มาว่าน้องสาวนี่มันบ่แม่นเด้
ไปโน่ครับไป
โอเคครับผม เจอกันใหม่มื้อหน้า นี่ครับต้องคุณแม่สายอีกแล้วครับ มารบกวนพื้นที่อีกแล้วมื้อนี้ ครับผม
เอาเลยบ่เป็นหยัง
ขอบคุณครับ
บ้านคือเก่า
สิเลาะบ่มื้อนี้ที่นี่เรา นี่ครับรอเบิ่งบรรยากาศต่อไป นี่ครับก่อนออกล่าเราสิมีอั่น โอ้ ศพเอ็มร้อยพร้อมว่ะ
เลี้ยงอุ้ยหุยติ เอาคืออันนี่
อันไหน
คือหน่อยเด้
เออ จอน้อยซื่อซื่อ
เรียกพริกขี้หนู
แต่ว่าคือเกี่ยงนี่ฮะเบิ่งกันนะ
เดี๋ยว โอ้ยแข็งแล้วเนาะ
หันมาเบิ่งกันนะ
ดี
บาดอันอยู่ในอันนั้นคือจังเกี่ยงหามันคักแน่เด้อ <laughs> โอ้ยบ่เห็นกูดอกว่าที่นี่ว่า
<laughs> ใส่ติ่ง บ่ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาเพิ่นจั่งสิโชว์ลายเด้อครับนี่หนุ่มลายไทยนี่ เออ คนสนใจอยู่เพิ่นเพิ่นขยันครับเพิ่นขยันเฮ็ดเกษตรเพิ่นว่า
อืม
มีคนอยากคุยนำหลายอยู่
ใส่บ่วงครับ
ไอ้รถหนูถาบ่
ครับ
โอเคครับผม
มันบ่กินกาแฟค่ะ
มาละรถหนูถาเป็กเราทายนะ
ต้นว่ายกลับตอนเลย
อันนี้มือนั่นบ่
เมีย
ไอ้นอนแต่ก่อนน้องหันละกลับพุ่นเห็นไอ้เต้นเห็นน้องเต้นเข้ามาอยู่ <laughs> นี่ครับสิลนหนูถานายพรานกันครับเดี๋ยวนี้เพิ่นได้มาสองตัวแล้ว สิลนแบบเอาหนังเด้อเราต้องเอาหนังนำเด้
ครับผม
อืม ขัดงามๆ เบิ่งวิธีครับ เจอกับอันหนุ่มโคราชครับ บ่าวสามอ๋อเด้อครับเด้อนี่มื้อนี้
โอ้
อืม
ได้บรรยากาศมาแล้วมา
สุดยอด ต้องขอบคุณนี่ครับน้าเจิด
ผู้แนะนำ ให้ น้องให้นุ่งได้ดีก็ได้
ครับผม
เพิ่นบ่บริหารหมดแล้วเพิ่นก็หาดน้อยบ่ฮู้จักว่าปานหยังนี่
<laughs> นี่แหละครับของฝากออกมาจากบ้านก็เลย
อืม
รอก่อนรถหนูว่าน่าจะ
อ่าฮะ
ครับผม
ลองกันลองกันต้นไปเลยเอาไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหกทุ่มนี่พาเจ็บเม็ดที่นี่
โอ้ยนั่นแหละครับสุดยอดเลย
พาเจ็บเม็ดเครื่อง
เพิ่นปลูกเห็ดเฟียงแล้วก็ข้าวโพดครับที่มาถ่ายรอบนึงแล้ว สุดยอดมาก เฮ็ดเกษตร เป็นอยู่บ่นี่
เห็นอยู่ครับ
เป็นอยู่ <laughs> มันร้อนจักหน่อยเออขูดไปเรื่อยๆแล้วค่อยเอาเข้าไปเข้าออกเข้ามาเรื่อย
อ่อน
บ่เป็นบ่ได้เมียนำเขาเดะ
โอ้นี่เรามองย่านได้
ก็นั่นแหล้วหมู่รุ่นเดียวกันได้เมียเบิดแล้วว่าซั้นน้องเขาว่า
หาได้เป็นได้นี่ โอ้เนาะ ลูกใหญ่เบิดล่ะ
<laughs> เนาะ ซุมอยู่นำกันเรียนนำกันคือบ่จับจูดเอาโลดเดี๋ยวนี้
โอ้
ฮ้วยเมามา
จูดแล้ว <laughs> จูดเลย
จัดการโลดแหล้วเนาะ อื้อ
นี่แหละ
บ่จูดละอาศัยยามเมานี่ล่ะ
ใส่เลยเด้อ
เออ
เดี๋ยวนี้ของแม่เฮ็ดอาหารเนาะ
แม่นครับเฮ็ดอาหารนี่มันบ่ยากเดะ
เฮ็ดกาแฟ
ถ้าคนใจรักถ้าคนบ่มักจั่งเฮ็ดบ่เป็น
บ่เปลี่ยนคนบ่ใจเราเฮ็ดบ่เป็นเด้
ครับ แม่นคนต้องรักอีหลีเฮ็ดอาหารจั่งสิเป็น
ทำอาหารนี่ อ้อมหมูนี่บอกห้วย จับหางโดดๆแล้วสาสำบ
แม่นครับบ่ยากจักเม็ด
โอ้ยแซ่บซ้ำไหม
ความหมายปัญหามันคือหายาก <laughs> ใครตั่วยังได้สองตัวมาไว้แล้วนี่ ครับ
เห็นแต่เสี้ยนใหญ่เห็นแต่เสี้ยนตีเนาะ
แม่นอีหลีครับ
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดหนูเนาะ
บ่าวลายไทยครับบ่าวลายไทย
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดหนูนี่ปึ๊บ
หนุ่มลายไทย
หางเพิ่นนี่
นี่ครับ นี่แหละครับคือพ่ออั่น พี่หนุ่มลายไทยเราครับน้าเจิดครับก็เป็นอยู่ นาติดกันกับนาผมนี่ล่ะ
อืม
จั่งว่าได้มาอั่นเล่นนำกันดู๋
นั่น
สนิทสนมกัน
นี่นะเห็นบ่เขาสิหูดออก คันล้นเนี่ยเห็นบ่นั่น
โอ้ลวกแป๊บเดียวรูดหางจืดเลย
นั่นรูดหางเจือดเลยนั่นเห็นบ่ ล้นทีแรกปึ๊บมันสิหูดหางออกปึ๊บเลย
สวดขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วบัดนี้จังล้นซุมนี้ที่หางซุมนี้มันบ่ได้ไปไสนี่เนี่ยมันสิปกติของมันนั่น
ครับ แม่นครับ
พื้นมันเป็นหาง
น่าทักษะทักษะครับ
อ่าทัศะนั่น วิธีการของมันสิออกแบบนี้
ระวังตัวนั้นเอาไปกินก่อนเด้อ ลนแล้วนะ <laughs>
ทีนี้เขาก็ล้นทีนี้
ครับผม
นี่หางสุนบ่บ่เสียหายเด้นี่หางสุนนี่นั่นคือได้ไปเบิดนี่ถ้าพูดว่าบ่เป็นมันมันมันสิมันสิเสียไปเบิดเลยนะ
แม่นครับ แซ่บ อืม
อาหารปลา
นี่นะครับคือวิธีการลนหนู
ร่นหนู
ครับ
ร่นหางก่อนปุ๊บแล้วก็รูดออกแล้วเฮ็ดจังไดก็ได้ซุมนี้
เขา คนสมัยใหม่นี่เฮ็ดบ่เป็นเดะนี่ถูกต้อง
เฮ็ดบ่เป็นคนสมัยใหม่
โมโหได้แล้ว
แล้วนะเจิดแนะนำแม่น
นั่นละนั่นวิธีการของมัน
บางเที่ยนี่ขาดหางขาดก็มี
เออหางขาดก็มีตัวนี้มันมันได้เบิดนี่กินได้เบิดคือเก่าปกตินี่
เออ ครับ อืม
เขาสิร่นหางก่อนปุ๊บแล้วหูดออกปั๊บหาไม้ไม้มาเคลียร์เขาต้องหาไม้ไผ่คมๆอย่างน้อยมาขูดขนมันสิมันสิลงตัวของมันเลยเออแต่ว่าไม้ต้องหาไม้คมๆอย่างน้อยให้เป็นเหลี่ยม
ขูดขนบ่ครับ เดี๋ยวผมหาให้ เดี๋ยวผมหาให้
อืม
ได้แล้วครับ นี่
แต่ว่าล้นล้นเป็นเบิดทุกคน
ครับ ถ้าลนเป็นเบิดอีหลี
ล้นเป็นเบิดอีหลีแต่ว่าทักษะของมันนี่มันหาวิธีการของของของแต่ละวิธีซื่อนี่อืมคือเอาไม้คมๆสิมาล่ะ
ครับ นี่ครับวิธีลนหนู
อืมคือล้นเขาจะไปล้นสาวเดียว
ถ้าแม่นกระแตกระรอกเดะเห็นอมหมู่นั่นนี่คือกันจั่งซี้อยู่บ่ครับ
เออครับ เออ คือกันแต่ว่าเขาเขาจะไปเอาสาวเดียวให้ให้มันจบ
อืม อืม
ล้นไปเรื่อยขูดไปน้ำเรื่อย
ครับ
หนังมันสิลงตัวของมันเองเลย
มันขาดหน่อยหนึ่งอยู่ผมว่าอยู่ <laughs> มันเหลือไสล่ะแก้วอยู่ไสล่ะ โอ้ แก้วเหี่ยแล้วนี่
บอกวิธีไปซื้อหรือว่าห้างเสีย
ครับถูกต้องอยู่ถูกต้องอยู่ครับ
ผมโมโหได้ว่ากูหนังคอน
เออเอาหางลงเอาหางเขาก็ปุ๊บหางหลุดออกขึ้นหางคนหนึ่งมันถึงนั่งปกติ
นี่ซุมบ่ลนเขามายกเหล้าจั่งซี้ล่ะครับนี่ อืม
เอาไม้ใส่หนึ่งคมคอยเกี่ยว
แซ่บมาก
รถก็ไม่เรื่อยเกี่ยวเห็นทุบทีเดียว
เสิร์ฟเหล้าให้นายพรานก่อนครับ โอ้ ให้
อันนี้พอได้พลาดหรอวะหัว
ขอนายพรานครับเจ้าของพื้นที่
จาน เบิ่งก็รู้เฮาเบิ่งเบิ่งเฮาเบิ่งเฮาก็รู้
เจิด ครับ เอามาแล้ว นี่เนี่ยมันจั่งแม่น เขากองข้าวไว้อยู่บ่นายเจิด
เริ่มกว่าเขาไปใส่บ่วงจ้ะ
ใส่บ่วงพร้อม
ที่อยู่หน้าตัวนี้เขาไปหา
โอ้ อยากได้ปิ้งหนูตำบักแตงเอ้ย แซ่บคัก
ต้องทำใจแต่ก่อนอันผู้ตัวที่น่าทำทำใจแต่ก่อนไม่ต้องไปโลดเลย
ทำใจคือกันบ่ครับ <laughs> แต่ธรรมดาได้ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วมายิงหนูนี่ หายากเดะนี่
หาขึ้นเราไม่ได้
ว้าย บ่ได้อีหลีนั่นแหล้ว ไปจ้ำแจ่ว อั่น บองเสยนั่นแหล้ว คันอยู่ใกล้ป่าอ้อยก็เอาหน่ออ้อยมาต้ม
ตำเตียงเลย
<laughs> ใส่กินสดโลดแหล้ว ผักหอมมา อีสานเรากินง่ายครับ มีแจ่วบองห่อมานำนี่ก็แล้วแล้ว บ่ต้องอาศัยอิหยังก็ได้
เอาล้นเอาล้นไปน้ำเขาขวดไปเรื่อยอย่าไปเอาเสาเดียวเห็นผุเห็นพองมาเช่นเวลาเขา
จำได้บ่นั่น พ่อเพิ่นสอนอยู่นั่น
ครับ
มือใหม่ครับมือใหม่
เออ มือใหม่บ่
บาดเทนเฮาเฮาอยากให้มันสะอาดอยากให้มัน
เห็นบ่แตกต่างเลยเห็นบ่ของเพิ่นขนงามเห็นบ่ขนสิสีแดงต๊อง ของตัวดำจุ่มมึม
ของผม ดำ
เห็นบ่
เออนั่นน่ะ
บ่เป็นหยังครับนี่ล่ะเป็นทักษะในการลนขนหนู
นี่นี่ฮะนี่ เออทักษะ เรื่องขนหนูอยากอยากให้มันสวยอยากให้มันงามเฮา
ลนนิดนึงแล้วก็ฟ้าวออกมาขูด
พอมาโขด
อืม
อืมเฮาจะไปแต้มองสาวเดียวคอยเฮ็ดไปเรื่อย
ลนใหม่ ถ้าแช่มันสิไหม้ฮอดจ้ำดากมัน แต่เพราะว่าเราบ่ถิ้มหนังครับบางพื้นที่นี่เขาเจ้าลอกหนังถิ้ม
บ่ถิ่มเขาบ่ถิ่มเด้
หนูมันแสบน้ำหนังนะ
แม่น ซุมเขาเจ้าบ่ของแท้อีหลีเขาเจ้าบ่รู้อีหลี
กะว่าขนมันหมดปึ๊บเรียบร้อยมันเฮาเฮาล้นเรียบร้อยแล้วประเทศนี้
อืม เดี๋ยวเสิร์ฟเหล้าให้น้องอ๊อฟก่อนครับ
เฮาจังเอาอันนี่แหละยังก็
แต่กอดใบบ่ถูออกบ่
มันก็ได้เนี่ยเอาเอาถู
ล้างน้ำแล้วก็ถูออก
บางๆเออนั่นน่ะคอยถูออกมันสิขาวยันพานเลยเด้นี่
ครับ แม่นอีหลี เอาละ
อันน้องเฮ็ดถือลักษณะมัน
จั่งหอมหนู นี่แหน่แหมได้มากินหนูอยู่บ้าน กลับมาบ้านได้กินหนูจักเที่ยแล้วบ่
กินอยู่ครับ
โอ้ ได้กินอยู่เว้ย
พ่อหาอยู่อยู่บ้าน
อืม มาตรฐาน แซ่บบ่ แซ่บบ่เหล้าขาวบ้านเรา
โอ้ ได้การได้การ
เหล้าขาวโคราชเป็นกลิ่นจั่งใด
กินไง เอออยู่โคราชมันเราบุรีรัมย์ครับคิวแห้ง
บุรีรัมย์บ่แน่อย่าไปโทษเหล้าเขาเจ้าแหมล่ะ จักหน่อยเขาก็ร้ายเราอีกล่ะ <laughs> อีหลี
ว่าได้โทษ
อยู่ทางพู้นเขาเจ้าสิว่าเหล้าแซ่บบ่ล่ะเจอของเขาก็เลย
เออแต่เขาก็แซ่บไปแห้งแล้ว
โอ้เหล้าบ้านกูแซ่บแท้เดะเออ
เฮายังว่าบ่แซ่บอีกบ่ได้
แม่น
ว่า
เด้
อาจสิอยู่กับคนมักบ่มัก
เดี๋ยวเดี๋ยว มันแหนอั่น มันแหนขากล้องนะพวกนี้ เอ้า แหนนี่ท่า เออ โอเคครับรอเบิ่งบรรยากาศต่อไปครับ
แต่ว่านี่ คุคุณเราขอนแก่นว่าคิว
บ้านเราก็เหล้าขอนแก่นหนองคาย นี่มาแหนขากล้องกันอยู่นี่
คันปีนหนูจังซี่นั่น เฮาพาออก
บ่ปิ้งนะครับ สับ
เฮาพาออกเฮาพาออกเดี๋ยวเฮาล้างซะก็ได้ดี
อบโพนเลยบ่ได้บ่น้าเจิดอบโพนเลยบ่ได้บ่
เฮาพาเฮาพาออกประเทศนี้เฮาพาออกแต่ว่าเฮาเอาเคียงในออกเบิดเลยบ่ต้องออกพาคือ คือเฮาสิเอารสดีคืออิหยังใส่ได้นี่
บ่ครับ
ดีกว่าเพราะว่าหนูตัวนี้มันหนูซุมนี้เขามา
สมัยแต่ก่อนนี่ผมเคยปิ้งอบโพนอยู่เดะ
นั่นละนั่นละตัวนี้มันสิเสีย
ครับแล้วก็ไส้มันนี่มันรีดออกบัดทีนี้
นั่นล่ะมาเรียดออกใหม่
กินเอา บ่มักกินหม้องใดก็เลือกเอา
เรียกเอานั่นถูกต้อง
แต่มันมันคักแท้เดะ
มัน
อืม บ่พอหรอกของตัวน่ะมันสิเป็นจี่เดะนั่น
มันขนขานั่นเบิดเลย
บ่โอ้ยฝีมือมันบ่ถึงเกลียด ดำซื่อซื่อแต่ว่าขนบ่ออกแหม นี่ต้องให้มันหน้าแบ่งจั่งซี้นี่ เล็บ
โอ้
โอเคครับ สุดยอดมาก นี่ครับ ว่าสิอ่อมหนูอยู่ พ้อเพิ่นหิวข้าวก่อนครับ พอดีท่าพวกนายพรานอยู่ ท่าลูกชายเพิ่นอยู่ครับ
อืมเอาใส่
หนุ่มลายไทยเพิ่นก็เลยมีนึ่งปลานิลครับ แล้วก็มีนึ่งใส่ อั่น เห็ดเพิ่นปลูกเองครับ เห็ดเฟียง
อืมแข็ง
โอ้ หน่อไม้สุดยอดมากเลยครับ แล้วมีบักน้ำครับ บักน้ำ นี่เดี๋ยวเอาบักแตงบักเขือนะครับไปกินนำโอ้บักแข้งหนึ่งบักแข้งพร้อม
อืม
วิ่งเรามาอ๊อก ตอนหนูนี่เสียงปืนบ่ทันละเคยเลยมีครับก็เลยบ่ทันละออมสู่กิน <laughs>
โอ้ยอาจจะเป็นลูกกดยิ่งเลย
บ่โอ้อาจสิได้มาเพิ่มอยู่เนาะ
ลูกกด
ใจเย็นเอาเราก่อนครับ เดี๋ยวพอกินก่อนกินข้าวก่อนแก้วนี่เฮ็ดจั่งใดครับนี่แก้วนึ่งปลานี่สูตรใดนี่
เจ้าน้ำปลาเขาเสียบบักพริกเอาใส่กระเทียม
อืม
ใส่กระเทียมเบียบของน้ำใส่
กีพริกกีกระเทียม
ยี่สิบ ยี่ยี่อัน
แจ่วพริกกีนั่นล่ะเป็นไดคือน้ำหลายแท้มันหลายญ้อนหยังครับ
เจ้าพริกกี้แล้วก็ เอ้ามันมันหลายนี่เขาเอาน้ำน้ำปลาใส่ตัวนี้
โอ้เอาน้ำนึ่งปลาใส่อีก
มันก็นัวบ่ประเทศนี้เกี่ยว
โอ้มันสุดยอดเลยล่ะครับโอ้นึ่งปลานิลครับ
<laughs> นั่น ถึงประเทศ
น้ำลายเหี่ยอยู่แต่ว่าเราเบรกไว้ก่อนอยู่นี่อดใจไว้ก่อนเด้อน้อง
ถ้ากินหนูครับ
โอ้ได้โอ้ได้
เออถ้ากินหนูเดี๋ยวมากินหนูล่ะ
โอ้ได้ก็ได้โอ้
ให้น้าเจิดกินก่อนให้น้าเจิดกินก่อน
โอ้ได้ก็ได้โอ้บ่ได้ก็ถ่ายอ้อมหนู
บ่เวลาลุกอั่น นายพรานกลับมานี่ก็ลุกมากินอ่อมหนูคือเก่า
ลงกินได้เจ็บเพียง
โอเคครับผมโอเคเก็บเห็ดเฟียงพร้อมเพราะว่าสิมาซื้อเห็ดเฟียงไปฝากแม่ผมครับมื้อนี้
เยี่ยมเยี่ยมครับ
รอเบิ่งบรรยากาศหนูได้แล้วสองตัวจั่งใดก็แซ่บอิ่มอยู่แล้ว
อืมอืม ทานในพันอีกรอบนึงห้างเทียมมันเพิ่มเติม
ครับก็เลยท่ากันอยู่ เดี๋ยวขอ แยกอันหน่อไม้ครับนี่ครับของมักของที่เด็ด ต้มหน่อไม้แต่ว่าช่วงนี้มันสิเป็นหน่อไม้ถุง
มาไปถุง
ครับ
เขาก่อนห่อนมาพุ่นอ่ะ
โหครับข้าวร้อนร้อนพร้อม
เขาห่อนพร้อมนะ
สุดยอด โอ้ยเขาอยู่อยู่ช่วงอั่นลนหนูอยู่ครับสิไปล้างหนูครับจักหน่อย เอาชิมให้ผมนะ
อืมปลาเน้นอย่างดีซ้ำนะอืมนี่หนึ่งเฮ็ดเพียงพร้อม
ครับนึ่งปลานิล กับนึ่งเห็ดเฟียง
อืมใส่หนึ่งปลา
เห็ดเฟียงแฮ่งปล่อยบ่โดนแฮ่งดอกใหญ่บ่
โอเคไปไปไปดอกนี้
ป๊าด จิ้มแจ่ว นี่ล่ะผมว่าแจ่วแซ่บแน่นอน
อืม เดี๋ยวน้ำใส่พร้อม
แม่นมันสิเป็นแจ่วส้มบ่ครับ
ประกอบใส่น้ำ ผสม
อืม
น้ำแบบนี้
ยั่วบักน้ำก็มีครับ
นี่น้ำใหม่น้ำเข้าไป
นี่ครับแนวมัก
อืม
หน่อไม้ ชิมเบิ่งครับแซ่บอีหลีบ่แจ่ว เอาบ่น้อง
ก่อนเลยเดี๋ยวอิ่ม
อดเปรี้ยวไว้กินอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนาะ
<laughs> เดี๋ยวอิ่มก่อน
อ่อมหนูเนาะเราเนาะ อื้อหือแซ่บมากแจ่วปลาเพิ่น
อยากชิมอยู่แต่อาจารย์อิ่ม
สุดยอด
ผมกินเขามา
อืม โอ้ เยี่ยมมากเลย ขอลองอั่น
แล้วสิพาไปเช็ดเห็ดเพียงอืม
หยาดหนึ่งเห็ดเพิ่น ครับ
จูแก้วจูแก้ว จ้างไปน้ำ
อืมครับเด็ดมากเลย
มันจะเป็นสมๆนะ
ผมว่านึ่งแต่เห็ดนี่ก็กับจ้ำแจ่วนี่ก็แซ่บแล้วเพราะแม่เคยพาเฮ็ดกินดู๋อยู่
นั่นนะ
ครับ นึ่งแต่เห็ดแล้วก็ตำแจ่วมาจิ้มจั่งซี้กับข้าวเหนียวร้อนร้อนนี่
ผมเจ้า เจ้าเบียร์ของเราใส่
อืมครับ
สมไปเลย
แม่นต้องแจ่วส้มส้ม
อืม
พริกก็ต้องเผามาจักหน่อย
เรียบเขามา
ครับ
น้ำน้ำน้ำแก้วมาใส่หนึ่งปลาเขาเสียเอาใส่ได้แก้ว
เดี๋ยวสิลองเบิ่งครับสูตรนี้
อืม
ปลานี่บ่ต้องบรรยายครับ
อืม
โอ้เหลืออยู่เด้อครับเห็ดนี่บ่แม่นกินของ หน้าเนาะเนาะ
จะมาใส่ห้องเห็ด
เออกินกินแล้วไปนอนท่าก่อนเพราะผมท่านายพรานอยู่
ต้องเปิด อืมมันจะรู้บ่
โอ้แซ่บมากอีหลีว่ะนึ่งเห็ดแหม ปลายังบ่ต้องห่วงหรอกครับ
ตอนนี้ไม่ต้องห่วง
มันแซ่บอยู่แล้วปลานิลมันสิมันแล้วก็ก้างบ่มีครับปลานิลมันสิเป็นปลาที่แซ่บที่สุดละก้างมันบ่มีแล้วก็มันจิ้มน้ำจิ้มสูตรเด็ดโอ้โหสุดยอดข้าวเหนียวร้อนเลย
เป็นน้ำหอมขึ้นน้ำไป
สุดยอดมีมันหนึ่งหมักน้ำพร้อมครับหนึ่งหมักน้ำมันหวานเลย
อืม
บ่ต้องห่วงความหวาน
กำลังปลูกเลยเนาะ
อันนี้หมักแตงสดๆ
ปลูกไม้เลย
หมักน้ำบ่
ข้าวโพด มะนาวบักบักเอื้อ
อืม
แตงข้าวโพดเนี่ยกำลังกำลังเพาะพันธุ์อยู่อีกบ่เกินเดือนกว่านี่จะได้เวลามันมาถ่ายทำข้าวโพด
อืมได้ยินเสียงปืนแล้วครับประเทศนี้นี่แหละที่ถาฟัง
เสียงปืน
นั่นแล้ว
อยู่นี่
ความหวัง
อืมอืมหมักแข้งแบบปลูกเองครับอยู่นี่บ่ต้องห่วง
อืมบักบักแข้งบ่มีสารพิษ
ครับสุดยอดเดี๋ยวให้น้องเขาจักคำก่อนครับ
ธรรมชาติ บ่มีสารพิษ
เดี๋ยวไอ้จิ้มให้ไอ้จิ้มให้
อืม
ต้องดูแลกันเด้ถ้าน้องเขามาแล้วมาหิวข้าวทานแต่หนูบ่ได้เด้ซ่าอ้ายบ่ได้เด้อ้ายแหน่กล้องมัน
อืมดูแลกันเนี่ย
ไปจับเองเลย
กลับเออโอเคโอเค
เคลียร์แก้วเรากัน
ว่ามันนี่เนี่ยเห็นเลยบ่ให้เกรงใจกัน
เดี๋ยวลองจิ้ม หนึ่งเห็ด
ต่างๆบ่ให้บ่ให้เกรงใจกันอันนี้มันมีซุมื้อเมนูของสิมีซุมื้อประจำวัน
ยังว่าแต่แจ่วกับเห็ดนี่ก็สุดยอดแล้วแซ่บบ่
อืมประจำวันเด้
แซ่บคักอีหลีเว้ยกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ก็เรียบร้อยแล้วโอ้กินแต่แซ่บอีหลีเว้ย
เมื่อเดี๋ยวอิ่มก่อน
ดังแจ๊บๆเลยหิวข้าวอ่ะเอาหยับเข้ามาเว้ย
เดี๋ยวมาหอยเอาเลยบ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
อ้ายท่าเด้แต่ว่าน้องบ่ต้องท่าคืออ้ายก็ได้อ้ายท่าเมนูเด็ด
ถ่ายอยู่ หนูไปหากินไง
นี่ครับเมนูเด็ดวันนี้
อืม
ไปเข้าไปล้างน้ำท่าเขามาก่อนนะพ้อง
นะครับ
นี่ครับนายพรานขันเทพครับ
ไปก่อนครับ
แห่งประจำบ้านโนนแต้นะครับนี่
แก้หนาวแก้หนาวครับน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งก่อนเพิ่น
เอาบ่ครับโอ้ขอโทษหลายๆครับ
เพิ่นบ่กินเหล้าเพิ่นบ่กินเหล้าเดี๋ยวนะพ้องเบิ่งแหน่ครับเพิ่นตบนกขุมแต่ผมขี่รถลงมา
เฮ้ย นะผมขุมสามตัวผม้
โอ เมียเห็นนี่เมียยิ้มปุ้ยเด้นี่สามโตครับ
โอ้ยว่าว่าเลยดีใจ
<laughs> เขาเอิ้นนกขุมหยังเดี๋ยวพ้องนี่
นกขุมยังวะนกขุมนกขุมนกขุมไหนเพิ่งเนี่ยเจอ
นกขุมอืด
ไม่อืดกับหลี
แม่น
ผมแต่ว่าจะ
เอาไปปล่อยเลยมื้อนี้อย่ามากินเด้ไปปล่อยเลยอย่าไปลาบสู่เมียกินเด้มื้อนี้
อยากอืดอยากหลี
ก็เด้อ
<laughs> โอเคครับวันที่นี้รอเบิ่งบรรยากาศเด้อครับวันที่นี้
ต้นไม้จะไปเอา
นายพรานเริ่มมาผู้หนึ่งแล้วครับน้าพ้องครับ
ไฟทา
ครับประจำอยู่นี่ละเพิ่นก็เลย
ในพานครับ
ประจำการในที่
โอเคครับเดี๋ยวจุดไฟไว้จุดไฟไว้เดี๋ยวทีมงานก็มาครับวันที่นี้
เอาหนาเนี่ย
โอเคครับนี่ครับ
ได้การ
ระวังรอหนูครับตอนนี้สิชิมหามักมี่ครับนี่ครับหามักมี่ฝีมือน้าพ้องครับเราเฮ็ดสู่กินมีบักม่ำ <laughs> นี่ครับปลาแดกหลายปีครับเหลือแต่ก้าง ระวังล้อหนูครับตรงนี้ เดี๋ยวซิมหาหมกหมี่ก่อน เดี๋ยวผมต้องเน้นตอน เสียงหยังนะพ้องน่ะ ห่านครับ ห่านน่ะเจิดเด้อครับเด้อ อื้อ น้ำลายเหี่ยถ่านล่ะ ขนาดนั้นละเข้าปาก ครับผม ครับ บรรยากาศมาหาหนูต้องใส่หน้าหมอกหน่อย แซ่บมาก สุดยอด แต่มันขาดแต่ของสม คำหลาตรงนี้บักขามข้างมดแดง มันจะแซ่บไหมครับ มันสุดยอดมาก คำหนึ่งครับผม ช่วงท้าย หาบักหมี่ต้องกินกับเมี่ยงข่าครับ มันเข้ากัน อีสานบ้านเราต้องรู้จักเมี่ยงข่า แซ่บมาก อืม แซ่บมากครับผม เราออมหนูครับบรรยากาศ ครับ น้องเป๊กหล่อถาครับผม โอเคครับ
เยี่ย
<laughs>
ไทยสภาพ
นี่ครับ
ไทยไม่บอกว่าเบิ่ง
ปิ้งข้าวโพดครับตอนนี้ ตอนนี้มารอบนี้คือข้าวโพดเพิ่นอั่น มันเบิดบ่นะพ้องเป็นจั่งใดเกาะ
มันเบิด
มันเบิดครับ ช่วงนี้มันเบิด เพิ่นไปขายเบิดแล้ว ข้าวโพดเลาแซ่บอีหลีดังฮอดไกลครับ มาถ่ายรอบแรก เบิดเลย บรรยากาศครับ รอออม
ปิ้งข้าวโพดกินทาครับ
มากินหิ้งหนู <laughs>
ทาไม่พลาดเพิ่นกลับมา
ครับ
ปิ้งข้าวโพดทาข้าวโพดหวาน
หวานอีหลี ถ้าสดสดนี่ อ้ายบอกเลยว่าหยำนี่น้ำตาลแตกใส่ปากปั๊วะเลย บ่ได้ญ้อง สุดยอด นะครับ กินส้มท่าบัดทีนี้ มา นี่ครับ ส้มเราตอนนี้คือหำบักมี่ครับ นี่ครับหำบักมี่
อากาศอยู่ทุ่งนาครับร่มเย็นสบาย พอดีว่าหนาวหน่อยเนาะ
บ่หนาวบ่หนาวบรรยากาศพอดีครับ
ตับเลยอีขาดเนี่ยก็ยังได้เว้ยสต็อปไว้เพื่อ
<laughs> เอา อย่าไปเว้าพื้นเขา เอาส่องไฟอ้ายแหน่คราวเดียว ส่องใส่หน้าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิลอง
เฮ็ดคือเพิ่นมันเปลียงแบตไหม
ดีเดะล่ะ กลับไปฮอดนี่คือเรา
แต่ว่า
อั่นอัปได้เลย
อัพได้
เพราะว่า อั่น
ข้อดีของเพิ่น
นี่ครับ หำบักมี่ กินกับแจ่วปลาแดกครับ ฝีมือน้าพองครับ มี อั่น พริกโดดพร้อม แล้วก็ต้องมีบักนาวครับ เมื่อกี้นี่ ซิมเมื่อกี้นี่ โอ้ย มันฟิตคอโพด <laughs> ความหมาย แต่ปลาแดกเพิ่นแซ่บอีหลีอยู่นี่ ต้องขอบคุณ อั่น น้าเจิดครับ สุดยอดมาก ครับ กินส้มท่า เพราะแบบต้องแจ่วบอง เออ สุดยอดมากแล้วครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมเลยมีบักนาวเพิ่น นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ปลาแดกเป็นพวง สูตร Luk Esan ครับต้องแบบนี้ คำโผงๆหน่อย ครับ ใส่อันหมวก ใส่อันไฟคือหากินครับ แต่หากินอยู่เถียง <laughs> แซ่บหลาย เอาบรรยากาศนายพรานกลับมาครับผม นี่ครับย่างข้าวโพดก่อนครับ มาอยู่นี่ยามใด โอ้ ร้อนร้อนเลย หนาวหนาวครับ ข้าวโพดเลาเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวครับ เขาเอิ้นข้าวโพดสาลี คันแม่นภาษาที่ถูกต้องอีหลีครับ เดี๋ยวมาชิมกันเบิ่งครับ อื้อหือ มันแก่แล้ว <laughs> แข็ง แล้วหวานครับ หวาน บอกเลยว่าหวานมาก ครับ ข้าวโพดสาลี มันสิพวกข้าวเหนียวล่ะครับ คำอีสานเราเอิ้นข้าวโพดข้าวเหนียว ธรรมดาถ้าเป็นข้าวโพดเหลืองเหลืองเขาสิแกะกินทีละเม็ดจั่งซี้ครับ แกะแบบว่า อั่น ย้านมันเบิดง่ายค่อยกิน <laughs> เก็บไป แต่สายโป่มต้อง อืม โอ้ ฮะ แซ่บมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวให้น้องออฟชิมนำครับ
จะคำไหน
อืม แซ่บมากเลย
รอกันกินฮ้อนเลย
เอ้ย ร้อนอีหลี นี่ครับ
อืม
ผักดูแลกันครับ
ลวกลิ้น หวานหวานครับ
อืม หวานบ่
หวานครับไก่
แล้วก็ โอ้ สุดยอด ร้อนร้อน เออ หันไฟเข้าไป
อืมติดใจขอเบิร์ดได้ไหม
อีกครับอีกคำ <laughs> ขอเบิ้ลบ่ ได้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 
อืม
สุดยอด
แซ่บครับแซ่บครับ
โอเคครับผม
บรรยากาศหนาวๆโอเคเลยครับ
นี่แหละครับ นั่งรอยิงหนูก็ต้องทรมานจักหน่อย ต้องใจอด เพราะว่าเราบ่เป็นนายพราน เราต้องมา <laughs> มายิงหนูอยู่แต่เฝ้า
ฟ้านั่งเฝ้าครับ
เฝ้ากองไฟครับผม โอเคครับ มาขอคืน <laughs> สุดยอดมากครับ บอกเลยว่าสุดยอดเลยข้าวโพดย่างหนาวหนาว แซ่บมาก